大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 持续 持续 อยู่ใน เอช เอส เค ห้า แปลว่าต่อเนื่อง หรือติดต่อกัน หรืออย่างต่อเนื่อง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 暴雪持续下了两个星期。暴雪持续下了两个星期。พายุหิมะตกอย่างต่อเนื่องสองสัปดาห์แล้ว และตัวอย่างที่สอง 炎热的天气持续了十天。炎热的天气持续了十天。สภาพอากาศที่ร้อนมากติดต่อกันสิบวันแล้ว
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。